ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil เรื่องราวของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้มีสัญชาตญาณในการเป็นตำรวจอย่างมากนะครับ แต่มีปัญหาเกิดขึ้น เธอได้รับการคัดเลือกจากผู้เชี่ยวชาญ เอฟ บี ไอ ให้หยุดยั้งมือปืนผู้ไม่ลดละที่จะกำลังสร้างความหวาดกลัวให้กับเมือง เอาละครับหนังเรื่องนี้เริ่มต้นในวันส่งท้ายปีเก่าในบัลติมอร์นะครับ โดยมีปาร์ตี้หลายงานกำลังดำเนินไปอย่างเต็มที่ และก็มีผู้คนกำลังดื่มและสนุกสนานกัน แต่แล้วทันใดนั้นเอง ในขณะเดียวกันก็เกิดเสียงดังขึ้น งานเฉลิมฉลองที่เต็มไปด้วยความสุขก็กลายเป็นงานแห่งความสยดสยอง เมื่อมีพลซุ่มยิงลึกลับเริ่มยิงสังหารจากระยะไกลทีละคนทีละคน ดูเหมือนว่าพลซุ่มยิงคนนี้จะโหดเหี้ยมอย่างยิ่งนะครับ ได้เปิดฉากยิงใส่ตึกหลายๆหลังและก็สังหารทุกคนที่อยู่ในสายตา ไม่ไกลออกไปนะครับ เราได้พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมือใหม่ที่ชื่อว่าเอลีนอร์ เธอติดอยู่ท่ามกลางข้อพิพาทเล็กน้อยระหว่างเจ้าของร้านกาแฟกับลูกค้าขี้เมานะครับ ทันใดนั้นเธอก็ได้รับโทรศัพท์ด่วน สั่งให้ทุกหน่วยไปจัดการงานหนึ่งที่พลาซ่าที่อยู่ใกล้เคียง เอลีนอร์ก็รีบเดินทางทันทีนะครับ และเราได้รู้ว่ามีรายงานว่าพลซุ่มยิงเลือดยิงคนนี้เนี่ยยิงไปแล้ว ยี่สิบห้า ราย ซึ่งใน ยี่สิบห้า รายนั้นมี สิบเจ็ด รายที่ได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วในขณะนี้นะครับ หลังจากนั้นไม่นาน เอลีนอร์ก็มาถึงบ้านหลังหนึ่ง และพอตำรวจก็มาถึงพร้อมๆกันครับ พบว่ามีกระสุนทั้งหมดถูกยิงมาจากอพาร์ตเมนต์ชั้นที่ สิบเจ็ด แห่งหนึ่ง ในละแวกแถวนั้นครับ แต่ในขณะที่พวกเขาค้นพบสิ่งนี้ อพาร์ตเมนต์แห่งนั้นก็ระเบิดขึ้น ทำให้ทั้งอาคารตกอยู่ในความวุ่นวายนะครับ ชาวเมืองที่หวาดกลัวก็เริ่มหลบหนีกันอย่างบ้าคลั่ง ในระหว่างนั้น เอลีนอร์ก็เริ่มบันทึกวิดีโอนะครับ เผื่อว่ามือปืนกำลังพยายามหลบหนีไปกับฝูงชนหรือเปล่า ต่อไปตำรวจและนักดับเพลิงก็มุ่งหน้าไปยังอาคารที่เต็มไปด้วยควัน โดยมีเอลีนอร์อยู่ด้วยนะครับ พวกเขารีบเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ที่ถูกระเบิด และก็พบว่าไม่มีใครเสียชีวิตที่นั่น แต่ในขณะเดียวกัน เอลีนอร์ก็หายใจลำบากท่ามกลางควันเหล่านั้น และก็หมดสติไปชั่วครู่ แต่นักสืบที่ชื่อว่าแม็กนะครับ ก็รีบเข้าไปให้ออกซิเจนกับเธอ โดยสวมหน้ากากให้กับเธอ และช่วยให้เธอทรงตัวได้ดีขึ้นครับ ทันใดนั้นหัวหน้าหน่วยสืบ เอฟ บี ไอ ที่ชื่อว่าแลมมาร์กก็เข้ามาถึง และทีมงานก็แจ้งให้กับเขาทราบว่า ห้องแถวนี้เป็นของชายชาวนอร์เวย์ที่อยู่ในออสโล ปรากฏว่าเขาได้มาที่นี่เป็นการชำระหนี้ และพยายามขายมันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และฉากก็ตัดกลับไปที่สถานีตำรวจครับ ซึ่งหัวหน้า เอฟ บี ไอ เลนมาร์กก็สรุปประเด็นสำคัญให้กับทีมทราบ และพวกเขาต้องจำเรื่องราวทั้งหมดในระหว่างการสืบสวน ต่อมาเราได้เห็นเขายื่นข้อเสนอต่อรองผู้ว่าการรัฐแคปิตอลว่าควรปิดทางหลวงทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้ฆาตกรหลบหนี แต่แคปิตอลปฏิเสธครับ โดยบอกว่าการทำเช่นนั้นเนี่ยจะทำให้ประชาชนตื่นตระหนก ซึ่งจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของผู้ว่าการ และต่อมาเราได้เห็นเอลินอร์และตำรวจอีกคนคุยกันถึงเรื่องฆาตกรครับ ซึ่งดึงดูดความสนใจของแลมมาร์กมากๆด้วย จากนั้นแลมมาร์กก็ถามความคิดเห็นของเอลินอร์ และเธอก็เสนอนะครับว่าฆาตกรพยายามที่จะสนองความต้องการภายในจิตใจอะไรบางอย่างแน่ๆ นั่นก็คือเหตุผลที่เขาสังหารผู้คนไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนนะครับ ทำไมอย่างนั้นแล้วก็เขาอาจจะหยุดแค่สองคนก็ได้ และมาร์กก็ประหลาดใจนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมเขาฆ่าคนต่ออีก เอลินอร์ก็ตอบว่าบางทีเขาอาจจะสนองความต้องการของเขาสำหรับคืนนี้แล้ว เธอยังเชื่อว่าเขาจะโจมตีอีกครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้แน่ และแลมมาร์กรู้สึกประทับใจกับน้ำหนักคำพูดของเธอมากๆ ในเช้าวันรุ่งขึ้นครับ เอลินอร์ก็ได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าของเธอ ซึ่งแจ้งให้กับเธอทราบว่าแลมมาร์กต้องการพบเธอในเร็วที่สุด และหญิงสาวตำรวจคนนี้ก็สับสนนะครับว่าทำไมถึงต้องการพบเธอ และเธอก็มุ่งหน้าไปที่คาเฟ่ ซึ่งที่นั่นเธอได้พบว่าแลมมาร์กกำลังโต้เถียงกับแคปิตอลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเพราะว่ารัฐคนนี้เนี่ยยังคงปฏิเสธที่จะป้องกันฆาตกรใดๆ หลังจากผู้ว่าคนนี้เดินออกไปอย่างโกรธเกรี้ยวแล้วนะครับ เอลินอร์ก็ไปนั่งคุยกับหัวหน้า เอฟ บี ไอ อย่างแลมมาร์ก และก็เปิดเผยว่าเขาต้องการให้เธอเนี่ยเข้าร่วมทีม เอฟ บี ไอ และสิ่งนี้ก็ทำให้เธอตกใจมากนะครับ และมาร์กก็อธิบายว่าไม่ใช่เพียงเพราะว่าเธอมีสัญชาตญาณในการที่จะวิเคราะห์อย่างเฉียบแหลมเท่านั้น แต่เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยมีจิตใจที่ยุ่งเหยิงเหมือนฆาตกรด้วย ทันใดนั้นนะครับ นักสืบอย่างแม็กก็มาถึง และแลมมาร์กก็ประกาศว่าทั้งสามคนจะทำงานเป็นทีมเดียวกันตั้งแต่นี้เป็นต้นไป และต่อมานะครับ ทั้งสามคนก็เดินมาถึงที่ห้องเก็บศพ และความรู้สึกหวาดกลัวอย่างเย็นเยียบก็ถาโถมเข้าใส่พวกเขาเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับร่างไร้วิญญาณทั้งหมด ยี่สิบเก้า ศพของผู้เสียชีวิต พวกเขาตระหนักว่าฆาตกรมีทักษะสูง และอาจจะได้รับการฝึกฝนทางทหารด้วยนะครับ เพราะคนธรรมดาไม่สามารถลงมือกับคนจำนวนมากได้อย่างแม่นยำขนาดนี้ หัวหน้าอย่างเลมาก็สังเกตเห็นว่าพวกเขามีความแตกต่างกันในด้านเชื้อชาติ อายุ และก็เพศด้วย ซึ่งหมายความว่าไม่มีรูปแบบหรือความเชื่อมโยงที่ชัดเจน แต่จู่ๆในขณะนั้นเอง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็มาแจ้งข่าวที่น่าตกใจให้กับตำรวจว่าพวกเขาได้พบกับฆาตกรแล้วนะครับ ต่อมาเราได้เห็นทั้งสามคนเดินทางมาถึงสถานที่ที่กำลังล้อมอาคารแห่งหนึ่งอยู่ แฟรงค์เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ อีกคนเปิดเผยว่าผู้ต้องสงสัยเป็นเด็กชายวัยรุ่นที่อาศัยอยู่เหนืออพาร์ตเมนต์ที่ถูกระเบิด และระหว่างการสอบสวนของตำรวจเนี่ยเขาได้ขังตัวเองไว้ข้างในแล้วก็ขู่ว่าจะฆ่าทุกคนด้วย แฟรงก์ก็เสริมว่าเด็กคนนี้มีคุณสมบัติครบถ้วนทุกอย่าง เพราะเขามีสมาธิสั้น โดดเรียนเพราะถูกรังแกเป็นประจำ และเด็กคนนี้ก็ดูวิดีโอของพวกไอซิสทั้งวันด้วย หมกมุ่นอยู่กับวิดีโอเกมที่รุนแรง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ลุงของเขาพาเขาไปที่ชมรมยิงปืนเมื่อฤดูร้อนที่แล้ว แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ และมาก็ยังไม่คิดว่าวัยรุ่นคนนี้เนี่ยจะเป็นฆาตกร เอเลนอร์ชี้ให้เห็นว่ามีที่นอนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ถูกระเบิด และตั้งคำถามว่าทำไมมันถึงอยู่ที่นั่น ถ้าฆาตกรอาศัยอยู่ข้างบน ที่นอนก็ควรที่จะอยู่ข้างบน แต่ถ้าว่าแฟรงค์ปฏิเสธที่จะพิจารณาเหตุผลเหล่านั้นทั้งหมดนะครับ เขาเชื่ออย่างชัดเจนว่าเด็กคนนั้นต้องเป็นฆาตกร และในไม่ช้าทีมสวาทก็พังประตูเข้าไปเผชิญหน้ากับวัยรุ่นคนนั้น เด็กชายคนนั้นตกใจกลัวอย่างมาก และพยายามหนีอย่างสุดชีวิต เขาจึงกระโดดออกจากหน้าต่างห้องนอนตกลงไปเสียชีวิตทันทีนะครับ หลังจากเหตุการณ์ร้ายแรงนี้ตำรวจก็พบว่าเด็กชายคนนี้เนี่ยไม่มีอาวุธ ซึ่งหมายความว่าเป็นการชี้นำที่ผิดพลาดมากๆ ด้วยความหงุดหงิดและมาก็ตัดสินใจติดต่อช่างทาสีที่เจ้าของจ้างมาทาสีอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เมื่อประมาณสองปีก่อน เนื่องจากพวกเขาสามารถเข้าถึงกุญแจได้นะครับ และในไม่ช้าช่างทาสีทั้งสามคนลอตนี่ เฮน และดิมิทรีก็เข้ามาให้ปากคำ และมาก็ถามแต่ละคนว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนในวันส่งท้ายปีเก่า และทุกคนก็ให้ข้อแก้ตัวที่หนักแน่นนะครับ รอดนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนสบายๆ แต่เฮนและดิมิทรีโกรธมากที่ถูกสงสัยว่าเป็นฆาตกรจากงานที่พวกเขาทำเมื่อประมาณหลายปีก่อน ฉากก็ตัดกลับไปอีกไม่กี่วันต่อมานะครับที่ห้างสรรพสินค้าที่หนึ่ง ทีนี้เราได้เห็นชายชราลองเสื้อเชิ้ตและเมื่อเขาหยิบเสื้อเชิ้ตตัวอื่นมาลอง ชายอีกคนก็เข้าไปในห้องลองเสื้อ ในไม่ช้าชายชราก็บ่นว่าเสื้อผ้าของเขาหายไปในห้องลองเสื้อ ในขณะเดียวกันนะครับ ในห้องน้ำเราได้เห็นชายลึกลับคนหนึ่งกำลังอาบน้ำอยู่ด้วย ปรากฏว่าเขาเป็นคนที่ขโมยเสื้อผ้าของชายชราไปนะครับ ชายอีกคนสังเกตเห็นเขารู้สึกขยะแขยงและแจ้งเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็รีบมุ่งหน้าไปที่ห้องน้ำทันที แต่ทว่าขโมยคนนี้เนี่ยก็ได้จากไปแล้วนะครับ แต่ต่อมาชายคนที่ขโมยเสื้อคนนี้ก็ไปถูกจับได้ที่โรงอาหารครับเพราะว่าเขาพยายามขโมยอาหารที่เหลือด้วย ยามก็ขอให้เขาเปิดกระเป๋าซ้ำๆแต่เขาปฏิเสธที่จะดื้อรั้นไม่ยอมเปิด และทันใดนั้นเรื่องนี้ก็เกิดขึ้น
Open the bag. Open the bag. Fuck!
ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งนะครับเราได้เห็นว่าเอลินอร์อยู่ที่ร้านขายปืนเธอกำลังสอบถามเจ้าของร้านเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธที่ฆาตกรใช้ แต่บางบทสนทนาของเธอก็ถูกขัดจังหวะลงนะครับ เมื่อเธอได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุการณ์สยองขวัญ ในไม่ช้าเอลินอร์ก็มาถึงห้างสรรพสินค้าและใจของเธอก็จมดิ่งลงเมื่อเห็นสถานที่นั้นเต็มไปด้วยศพของพลเรือนและเจ้าหน้าที่จำนวนมาก จากนั้นเธอก็เข้าร่วมกับแลมมาร์กและแม็กในห้องรักษาความปลอดภัยซึ่งพวกเขากำลังตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับ พวกเขาได้พบว่าฆาตกรมีรูปร่างที่ผอมขาวและสูงเกินหกฟุตแต่ใบหน้าของเขาเนี่ยถูกซ่อนเอาไว้ในฮูด เอลินอร์ก็สังเกตเห็นอย่างระมัดระวังและก็บอกว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่า แต่เขามาหาอาหารและเสื้อผ้าและก็ทำความสะอาดตัวเองพวกเขาสังเกตด้วยนะครับว่าเขาเลือกกินแต่ผักจากจานที่หลงเหลืออยู่ ซึ่งบ่งชี้ว่าเขาเป็นมังสวิรัติและมาก็เน้นย้ำว่าเขาฆ่าทุกคนได้อย่างไร้ที่ติแสดงว่าเขาไม่เพียงแต่ได้รับการฝึกฝนจากกองทัพเท่านั้นแต่ยังเกิดมาในหมู่มือปืนที่เชี่ยวชาญอีกด้วย และต่อมาพวกตำรวจก็ได้ไปพบกับความตกตะลึงอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเห็นว่าฆาตกรเนี่ยได้วางระเบิดมือหลายลูกอย่างระมัดระวังไว้ในถังขยะ และพวกเอลินอร์ก็หวังว่าในห้องน้ำเนี่ยจะเจอเสื้อตัวเก่าของเขานะครับเพื่อที่จะเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ทว่าพวกเขาไม่ได้พบเสื้อผ้าเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เก็บขยะเนี่ยได้เก็บไปแล้ว ด้วยความหวังอันลิบหลีนะครับแม็กและเอลินอร์ก็มาถึงที่ทิ้งขยะในไม่ช้าและค้นหาเสื้อผ้าของฆาตกรอย่างบ้าคลั่งท่ามกลางภูเขาขยะ ตัดกลับมาอีกที่หนึ่งนะครับและมาก็กำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักจากผู้บังคับบัญชาของเขาและแคปิตัน ที่บอกว่าไม่มีใครสนใจที่จะปกป้องภาพลักษณ์ของผู้ว่าการเลย ในขณะเดียวกันนะครับในที่สุดแม็กและเอลินอร์ก็เจอเสื้อของฆาตกรแล้วนะครับพวกเธอก็ได้นำกลับมาซึ่งทำให้พวกเธอมีความหวังลิบหลี่ทันใดนั้น ผู้ประกาศข่าวก็ออกอากาศภาพเหตุการณ์ที่ห้างสรรพสินค้ากระตุ้นให้ผู้ชมติดต่อเขาหากมีเบาะแสเกี่ยวกับฆาตกร ส่วนทางด้านเอลินอร์ก็ยังสืบสวนจิตรกรที่สามนะครับก็คือช่างทาสีและเมื่อตรวจสอบรายการเดินบัญชีของรอดนี่เธอก็ตกใจเมื่อพบว่าเขาทำงานหลายอย่างพร้อมกันและผลของการตรวจทางห้องปฏิบัติการจากเสื้อของฆาตกรก็ออกมาเห็นผลด้วยเช่นกันว่าเป็นของเขา มันเผยให้เห็นร่องรอยของเส้นผมที่เปราะบางนะครับ ซึ่งมักจะพบในบุคคลที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกันทางทีวีก็เริ่มมีสายจากผู้คนโทรเข้ามานะครับ และชายคนหนึ่งก็พูดจาแปลกๆโดยอ้างว่าเขาภูมิใจในทหารนักฆ่าคนนั้น เขาเปิดเผยนะครับว่านักฆ่าคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่เรียกว่ากองทัพล่องหน ซึ่งกำลังต่อสู้กับระบบที่ถูกควบคุม แต่เมื่อผู้ประกาศข่าวไม่เชื่อนะครับ ผู้โทรก็ได้ขู่ผู้ประกาศข่าว แล้วก็จะตามตอแยลูกสาวของผู้ประกาศข่าวที่อยู่ในห้องพักในวิทยาลัยด้วย ดูเหมือนว่าชายผู้ที่โทรมาหาผู้ประกาศข่าวคนนี้เนี่ยจะรู้รายละเอียดมากมายเกี่ยวกับฆาตกร และทันทีนั้น เอฟ บี ไอ ก็เลยแกะรอยโทรศัพท์ และสามารถติดต่อตำแหน่งของเขาได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เอฟ บี ไอ ก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์พร้อมกับทีมสวาทเพื่อจับกุมผู้โทรรายนี้ทันที พวกเขายังได้เรียนรู้ด้วยนะครับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นสมาชิกของกลุ่มสนับสนุนปืนที่ชื่อว่า เอ็น อาร์ เอ และกลุ่มนี้เกลียดชังรัฐบาลมากๆ พวกนี้เป็นพวกเสรีนิยมนะครับ แล้วก็เป็นชาวยิวด้วย และตอนนี้ เอฟ บี ไอ ก็ทราบชื่อของผู้ชายคนนี้แล้วนะครับ และก็ทราบถึงตำแหน่งรถของผู้ชายคนนี้ด้วย และเริ่มติดตามเขาไป แต่ทว่าทางด้านเลมมากับเอลินอร์ยังสงสัยนะครับว่าฆาตกรเนี่ยเป็นคนสันโดษและไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มหรืออุดมการณ์ใดๆ แต่พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างผู้ว่าการครับ หลังจากนั้นไม่นานผู้ที่โทรมาข่มขู่นักข่าวคนก่อนหน้านี้ และเพื่อนๆของเขาก็ออกจากรถบรรทุกและมุ่งหน้าเข้าไปในร้านร้านหนึ่ง พวกเขาหัวเราะแล้วก็คุยโวถึงวิธีที่พวกเขาทำให้นักข่าวอับอายนะครับ และก็ทำให้ตำรวจกลัว แต่เอลินอร์และแม็กก็ปลอมตัวเข้าไปและก็ตามพวกเขาเข้าไปข้างในเพื่อจับตาดูอย่างใกล้ชิด ทีนี้เอลินอร์ก็เตือนพลเรือน สองสาม คนอย่างเงียบๆนะครับ และก็กระตุ้นให้พวกเขาเนี่ยออกจากร้านไปก่อน และทันทีนั้นความตึงเครียดก็พุ่งสูงมากขึ้น เมื่อมีชายชราคนหนึ่งไม่เข้าใจสิ่งที่เอลินอร์พูด และก็ขอให้เธอพูดดังๆ เสียงของชายคนนี้ก็ดึงดูดความสนใจของพวกอันธพาลพวกนี้นะครับ และการยิงปะทะกันอย่างดุเดือดก็ปะทุขึ้นทันที ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกอันธพาลถูกยิงเสียชีวิต มีชายเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ และเขาก็พยายามยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เขาถูกช็อตด้วยปืนช็อตไฟฟ้าซะก่อน ในเหตุการณ์ที่น่าตกใจนี้ เมื่อชายคนนั้นถูกจับกุม เขาก็เปิดเผยนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงแค่เรื่องตลกเท่านั้น และไม่มีสิ่งที่เรียกว่ากองทัพล่องหน ในวันต่อมาครับ คณะกรรมการวินัยก็กล่าวหาว่า เลมาร์กไร้ความสามารถและตัดสินใจผิดพลาดหลายครั้ง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก เลมาร์กก็พยายามอธิบายว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของเขา แต่เจ้าหน้าที่อาวุโสยืนยันว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเขาที่จะต้องควบคุมสถานการณ์ เพราะเขาเป็นผู้รับผิดชอบ และก็ยังชี้ให้เห็นว่าเลมาร์กเนี่ยเป็นคนชวนเอลินอร์มาทำงาน ซึ่งก่อนหน้านี้เธอถูก เอฟ บี ไอ ปฏิเสธและมีประวัติติดยา แต่ทว่าเลมาร์กก็พยายามปกป้องเอลินอร์อยู่ เห็นได้ชัดนะครับว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงเนี่ยไม่ได้สนใจเหตุผลของเลมาร์กเลย เพราะเขาแค่ต้องการแพะรับบาปเพื่อรับผิดชอบต่อคดีนี้เท่านั้น หลังจากประชุมที่ยาวนานครับและเข้มข้น เลมาร์กและเอลินอร์ก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งของทั้งคู่และถูกถอดถอนจากการสืบสวนในคดีนี้ด้วย เมื่อกลับมาถึงบ้าน เอลินอร์ก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ทรุดตัวลงเหมือนกับอาการจะเสียสติ เพราะนี่เป็นงานที่เธอรักมากๆนะครับ แต่ทันทีนั้นเธอก็เกิดความคิดกระจ่างแจ้งขึ้นมา และก็รีบออกไปพบกับรอดนี่ในกลางคืน เธอเผชิญหน้ากับเขาทันที เธอก็ถามถึงเรื่องการทำงานของเขาหลายอย่างพร้อมกัน โดยบอกว่าเขาเนี่ยกำลังจ้างคนทำงานแทนเขาหลายคนใช่ไหม และหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นฆาตกร ในตอนแรกรอดนี่ปฏิเสธทุกอย่าง แต่ทว่าภรรยาของเขาก็เรียกร้องให้เขาพูดความจริง ในที่สุดเขาก็ตกลงที่จะสารภาพนะครับ ต่อมาเอลินอร์ก็เรียกตัวแลมมาร์กมาด้วย และรอดนี่สารภาพว่าพวกเขาเคยจ้างผู้อพยพ ซึ่งเป็นอดีตนักโทษและคนที่ไม่มีใครอยากจ้าง เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีงานอะไรทำเลย แต่รอนนี่ก็ซื้ออาหารกลางวันให้กับพวกเขาทุกวัน แล้วรอนนี่ได้เปิดเผยนะครับว่ามีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าดิน ซึ่งเป็นมังสวิรัติและไม่ทานผลิตภัณฑ์จากนมหรือเนื้อสัตว์ เมื่อรอนนี่ถามถึงเหตุผล ดินก็อธิบายว่าเขาเคยทำงานที่โรงฆ่าสัตว์และเลิกกินเนื้อตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารอนนี่ก็ได้เปิดเผยอย่างประหม่าว่าส่วนสูงและรูปร่างของดินเนี่ยตรงกับลักษณะของคนที่ฆ่าในห้างสรรพสินค้าเลย เมื่อได้ยินดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงเรียกนักภาพวาดสเก็ตหน้าของดินทันที และก็รอนนี่ก็ช่วยสร้างภาพเหมือนของดินออกมาด้วย เนื่องจากว่ามีโรงฆ่าสัตว์เพียงสามแห่งในเมืองเท่านั้นครับ เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจไปเยี่ยมแต่ละแห่ง และก็ตามหาฆาตกรอย่างสิ้นหวัง เพื่อเขาแสดงภาพสเก็ตให้กับคนงานหลายๆคนดู และก็ถามว่ามีใครจำหน้าชายคนนี้ได้ไหม แต่ก็ไร้ประโยชน์นะครับ ไม่มีใครที่จะจำชายคนนี้ได้เลย โชคดีที่สถานที่แห่งหนึ่ง มีหญิงชราคนหนึ่งจำผู้ชายคนนี้ได้ทันทีว่าเป็นดิน เธอจำได้ว่าภาพสเก็ตนี้มีหน้าตาคล้ายๆกับดินโพซี่ เธออธิบายว่าเขาเป็นคนเก็บตัวขยันขันแข็งและไม่เคยสร้างปัญหาใดๆ แต่มีหัวหน้างานที่ชื่อว่าอลอนโซที่กลั่นแกล้งดินอยู่เสมอ และจู่ๆมีอยู่วันหนึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังรับประทานแฮมเบอร์เกอร์อยู่ อลอนโซก็เสียชีวิตอย่างน่าสยดสยองจากอุบัติเหตุลึกลับ ดินอ้างว่าอลอนโซตกลงไปในเครื่องบดเนื้อโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ทุกคนรู้ว่าอลอนโซเนี่ยอาจจะถูกฆ่าโดยเจตนา ดินจะถูกส่งตัวไปเข้าคุกในข้อหาฆาตกรรมทันที แต่ได้รับการปล่อยตัวหลังจากนั้นเพียงแค่สองปีนะครับ เมื่อกลุ่มของเอเลเนอร์รู้เรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ต่อมาเอเลเนอร์ก็อ่านไฟล์ของดิน และก็พบว่าพ่อของเขาเนี่ยอยู่ในกองทัพ และก็เป็นครูฝึกยิงปืนด้วย ปรากฏว่าการพักโทษของเขาได้รับการสนับสนุนจากจดหมายจากเพื่อนทหารสองคนของพ่อของเขา และก็พบว่าดินเนี่ยถูกยิงที่ศีรษะตั้งแต่เด็กๆนะครับ และถึงแม้เขาจะรอดชีวิตมาได้ แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บทางศีรษะอย่างรุนแรงในวัยเด็ก ทำให้เขากลายเป็นคนที่ผิดเพี้ยน มีความคิดที่ไม่เหมือนกับคนอื่นๆ และทีนี้นักสืบก็สืบไปเรื่อยๆนะครับ ก็พบว่าดินเนี่ยไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีบัตรประชาชน และก็ไม่มีที่อยู่บ้านเลขที่ด้วย และยังไม่มีหมายเลขประกันสังคมด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เขาเหมือนกับว่าเป็นผีไร้ตัวตน หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็ได้มาถึงที่บ้านของแม่ของดินครับ ซึ่งทีนี้เอลินอร์ก็โทรหาแม็กเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่แลมมาก็ขอร้องว่าอย่าพึ่งเลย เพราะการโทรหาแม็กเนี่ยจะหมายถึงคุยให้ เอฟ บี ไอ ได้รับทราบทั้งหมด และ เอฟ บี ไอ เนี่ยจะแห่กันเข้ามา และเสี่ยงที่จะทำให้ปฏิบัติการนี้ล้มเหลวนะครับ ทันใดนั้นแม่ของดินคุณนายโพซี่ก็มาถึง และเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนก็เริ่มสอบถามเธอเกี่ยวกับลูกชายของเธอ ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนว่าจะรู้ถึงการกระทำของลูกชายนะครับ เธอปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือ เพราะกลัวว่าพวกเขาจะฆ่าลูกชายของเธอ แต่เมื่อแลมมาร์คให้ความมั่นใจกับเธอว่าพวกเขาจะแค่จับลูกชายของเธอแค่นั้นเอง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียในอนาคตอีก ดังนั้นเธอจึงเชิญทั้งสองคนเข้าไปข้างในอย่างไม่เต็มใจนะครับ ต่อมาคุณนายโพซี่ก็เปิดเผยว่าครั้งสุดท้ายที่เธอเห็นลูกชายเนี่ยคือช่วงที่มีการระบาดใหญ่ เธอเล่าว่าเมื่อก่อนดินเป็นเด็กที่ฉลาดและมีความสุข แต่เมื่อเขาอายุหกขวบ พ่อของเขายิงปืนพลาดเข้าไปที่ศีรษะของเขาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจและเกือบจะฆ่าเขาแล้ว หลังจากที่ดินรอดชีวิตจากอาการบาดเจ็บมาได้ เขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็เริ่มดูถูกโลกที่อยู่รอบตัวเขาและก็กลายเป็นคนสันโดษ เธอยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าพ่อของดินเนี่ยฝึกเขาเพื่อให้ที่จะเข้ากองทัพ แต่เขาถูกปฏิเสธเพราะว่าเขาเนี่ยมีความรุนแรง และต่อมานะครับ เอลินอร์ก็มองออกไปที่นอกหน้าต่าง และก็สังเกตเห็นชาสองถ้วย แล้วก็เสื้อเชิ้ตของผู้ชายแขวนอยู่ข้างนอก เธอยังเห็นกระท่อมเล็กๆอยู่ใกล้ๆด้วย และเธอก็พยายามเตือนแลมมาร์คแต่มันสายไปแล้วนะครับ ในเหตุการณ์ที่น่าตกใจนี้ ดินได้ยิงแลมมาร์คจากกระท่อมนั้น แล้วก็ฆ่าแลมมาร์คทันที คุณนายโพซี่ก็ขอร้องเอลินอร์ว่าอย่าขยับ มิฉะนั้นเธอจะต้องตายด้วย และแม่ของดินยังย้ำเตือนเอลินอร์ว่าสัญญาที่ว่าจะช่วยชีวิตลูกชายของเธอเนี่ยยังคงอยู่ใช่ไหม และเธอก็ถามว่าพวกเขามีแผนการยังไง จากนั้นเอลินอร์ที่หวาดกลัวก็ส่งโทรศัพท์และปืนของเขาให้กับคุณนายโพซี่และขอให้เธอช่วยเกลี้ยกล่อมให้ดีนเนี่ยยอมจำนน โดยเหตุนี้นะครับคุณนายโพซี่จึงออกไปข้างนอกและก็ขอร้องให้ลูกชายของเธอหยุดการฆ่าและก็ยอมจำนนซะ เธอบอกว่าเอลินอร์เนี่ยมาช่วยเขาได้และด้วยประวัติทางการแพทย์ของเขาเธอสามารถช่วยเขาให้ไม่ติดคุกได้ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อดีนไม่ตอบสนองอะไรเลยหญิงชราก็เริ่มหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆและตัดสินใจจบชีวิตตัวเองอย่างน่าตกใจ เมื่อเห็นดังนั้นนะครับดินที่สำนึกผิดในที่สุดก็ออกมาจากกระท่อมและเดินเข้าไปในบ้านหลังใหญ่โดยที่ยังติดปืนอยู่นะครับ จากนั้นเขาก็เปิดเผยกับเอลินอร์ว่าความโกรธของเขาไม่ได้มาจากความขุ่นเคืองส่วนตัวแต่เป็นเพราะเขาเกลียดสังคมสมัยใหม่อย่างมากเอลินอร์ก็บอกเขาอย่างอ่อนโยนครับว่าเธอเข้าใจว่าทำไมเขาถึงรังเกียจสังคมเพราะเธอเองก็เคยรู้สึกคล้ายๆกันในบางครั้งหลังจากคุยกันอย่างยาวนานและเข้มข้นครับดินก็เริ่มไว้ใจเจ้าหน้าที่เอลินอร์และก็บอกว่าเขาจะไปนอนกับแม่ที่ตายแล้วเขาขอให้เอลินอร์ยิงเขาหลังจากที่เขาหลับไปแล้วแล้วก็เผาศพของเขากับแม่ เพราะเขาไม่ต้องการให้ศพของเขาปรากฏในข่าว และเอลินอร์ก็ตกลงตามคำขอนี้นะครับแต่ในขณะนั้นนั่นเองตำรวจก็ปรากฏตัวขึ้นทำให้ทั้งสองคนตกใจอย่างมากดินคิดว่าเอลินอร์เนี่ยหลอกเขาเขาเลยใช้ปืนไรเฟิลฟาดเธอไปนะฮะ หลังจากที่เอลินอร์สลบดินก็ลากเธอไปในห้องใต้ดินในโรงเก็บของเพื่อมัดเธอเอาไว้ ส่วนข้างนอกบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สั่งให้คุณนายโพซี่เปิดประตูซะแต่ดินไม่รอช้าแล้วก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจทันที เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก็เรียกกำลังเสริมแต่ก็ถูกยิงอย่างโหดเหี้ยมด้วยเช่นกัน ในไม่ช้าตำรวจก็มาถึงและล้อมพื้นที่แห่งนั้นเอาไว้นะครับในขณะที่เอลินอร์อ้อนวอนขอให้ดินอย่าสิ้นหวังและก็หยุดเรื่องบ้าๆนี้เธออ้อนวอนให้เขาแก้เชือกให้กับเธอโดยสัญญาว่าจะจัดการตำรวจและช่วยเขา ตัดกลับมาข้างนอกบ้านนะครับเจ้าหน้าที่เริ่มหมดความอดทนและก็ตัดสินใจยิงระเบิดบ้านหลังนี้แต่ก่อนที่พวกเขาจะทำเช่นนั้น มันก็เกิดระเบิดขึ้นมาเอลินอร์ฉวยโอกาสจากความวุ่นวายกัดคอดินอย่างรุนแรงนะครับทำให้ดินเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่แทนที่จะตอบโต้เขากลับไว้ชีวิตเธอและก็เดินออกไปข้างนอกพร้อมกับปืนไรเฟิล ต่อมาไม่นานเอลินอร์ก็สามารถปลดปล่อยตัวเองได้นะครับ และเธอก็เดินเซออกมาจากห้องใต้ดิน เธอเจอกับแม็กข้างนอกและก็รีบบอกเขาว่าดินบาดเจ็บแต่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะเดียวกันเราเห็นฆาตกรคนนี้หลบหนีเข้าไปในทุ่งโล่งๆด้านหลังบ้านของเขา รถตำรวจจำนวนมากขึ้นก็เหกันมาในบริเวณนั้นนะครับ และในที่สุดพวกเขาก็พบว่าดินเนี่ยหมดสติโดยที่มีเลือดไหลที่คอด้วย ในขณะที่ดินค่อยๆยกอาวุธขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ระดมยิงกระสุนใส่เขา และในที่สุดก็จบชีวิตที่น่าสมเพชของเขาลง ในฉากสุดท้ายนะครับ เอเลนอร์ได้พบกับหัวหน้าของเธอที่แคปิตัน และเธอก็ยินดีที่จะเก็บเรื่องปฏิบัติการทั้งหมดนี้ไว้เป็นความลับ เพื่อให้ความดีความชอบทั้งหมดตกเป็นของ เอฟ บี ไอ และผู้ว่าการรัฐ เพราะเขายังเสนอตำแหน่งนักวิเคราะห์ข่าวกรอง เอฟ บี ไอ แลกกับการที่เธอต้องปิดปากเงียบด้วย อย่างไรก็ตามนะฮะ เอลีนอร์ปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามข้อตกลงเหล่านั้น และเรียกร้องให้แลมมาร์กได้รับเกียรติ และควรที่จะมอบยศให้กับแลมมาร์กหลังเสียชีวิตด้วย และให้เหรียญกล้าหาญรวมถึงเงินบำนาญให้กับคู่สมรสของเขาด้วยนะครับ เธอยังแสดงความปรารถนาที่จะเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษมากกว่าที่จะเป็นแค่นักวิเคราะห์ ดังนั้นผู้บังคับบัญชาจึงเห็นด้วยกับข้อตกลงของเธอ และภาพยนตร์ก็จบลงด้วยการที่เจ้าหน้าที่เดินไปทางแถลงข่าวในขณะที่เอลินอร์กลับบ้านคนเดียว เธอยังคงสั่นคลอนและถูกหลอกหลอนจากการเสียชีวิตของเลมมาร์กหัวหน้าของเธอ และภาพยนตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ